หัวลูก เมื่อเรียนไปจบถึงฮอนกฮูกทำไมหัวโตจัง เมื่อเริ่มเรียนสิ่งใดให้ตัวเองทำเหมือนกอไก่คือไม่รู้ไว้ครับ เมื่อเรียนจบทุกอย่างทุกคนจะต้องเป็นเหมือนฮอนกฮูกต้องรู้ให้หมด ถ้าเป็นน้ำเต็มแก้วมันก็เป็นเพียงแค่ พูดอะไรไปก็เถียงพูดอะไรไปก็สวนครับ เพราะฉะนั้นพฤติกรรมนี้ คนมักไม่เจริญที่สำคัญโบราณท่านบอกว่าหากเป็นน้ำเต็มแก้วมักจะโง่ดักดาน หาทางเจริญไม่เจอ นะครับ
พระเจ้าต้องลบถุงสอง เพราะผมตอนฉันเพลครับ
ครับ
ทำเสียงดัง
พระอาจารย์ยกยอดให้
ที่เณรต้องบอกให้พระอาจารย์หาคะแนนเพราะว่าตอนฉันเพล ทำเสียงดังใช้ถุงแล้วก็ดูดถุงเข้าไปแรงๆแล้วก็ระเบิดครับ
เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย สามเณรปลูกปัญญาธรรมของเราก็ ย่างเข้าสัปดาห์ที่2ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่ ว่าด้วยการ ฝึกฝนอบรม เราใช้คอนเซปต์ที่ว่า รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี พ่อแม่ผู้ปกครองหลายคนอาจจะ ฟังดูแล้วดูเหมือนว่าเอ๊ะ ทำไมถึงดุ พระอาจารย์ทำไมถึงดุลูกเราจังเลย พระอาจารย์ทำไมถึงเคี่ยวเข็นมากจังเลยอยู่ที่บ้านไม่เคยโดนอย่างนี้เลยนะ ท่านบอกว่าลูกศิษย์ที่อดทนต่อคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ไม่ได้เนี่ย จะเสื่อม และอาจารย์ที่ไม่ดุลูกศิษย์อาจารย์ก็เสื่อม พ่อแม่ ที่ไม่ดุ ไม่สอนลูก ครอบครัวนั้นก็จะเสื่อมเช่นเดียวกันลูกที่ไม่เชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ก็จะเสื่อมเช่นเดียวกันในที่สุดก็จะมีคนอื่นเอาไปสอน เช่นเพื่อนหรือไม่ก็นักเลงโตเอาไปสอน ในที่สุดก็ ไม่มีใครได้ดีแม้แต่คนเดียว บางคนบางครอบครัว ลูก วิ่งไปหาแม่ ซบตักแม่แม่โอ แล้วก็ตำหนิโทษว่าคุณพ่อทำไมถึงดุลูกอย่างนี้ เวลาที่คุณพ่อดุ ว่ากล่าวตักเตือนอะไรต่างๆเนี่ย ลูกก็จะไม่ฟังเพราะว่ามีแม่ให้ท้ายมีแม่ให้ใจ ในที่สุดลูกก็จะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเอง ถ้าเป็นอย่างนี้ เราต้องมาตกลงกันใหม่ระหว่างคุณพ่อคุณแม่ ว่าเราจะใช้หลักจิตวิทยาในการเลี้ยงลูกอย่างไร พระเองก็ พยายามใช้จิตวิทยาในการอบรมพร่ำสอน เราหวังเหลือเกินว่าน้องๆสามเณร ทั้ง9ชีวิต เณร9ชีวิตนี้ จะเป็นเณรที่มีคุณค่า วันนี้อาจจะมองไม่เห็นหรอกว่าเขาจะฉายแววอะไร แต่สิ่งที่เราพยายามค่อยๆบรรจงใส่ ทีละนิดมีปลอบ มีหัวเราะ มีร่าเริง มีให้กำลังใจ มีขูด มีขัดบ้าง ตามโอกาสที่ควรจะเป็น ก็มีความหวังอย่างเดียวเท่านั้น คือต้องการให้ น้องเณรตัวน้อย ลูกของโยมนี่แหละ เป็นคนดี เป็นผู้มีสำนึกดี มีความอดทน ธรรมะของ สามเณรราหุล ใคร่ต่อการศึกษา อดทนอ่อนน้อมถ่อมตน นะ แล้วก็บำเพ็ญประโยชน์ มีความกตัญญูกตเวที เรากำลังเฝ้าดูเมล็ดพันธุ์ต้นโพ ซึ่งเป็นเมล็ดเล็กๆ เมื่อหย่อนลงดินได้ปุ๋ย ได้น้ำที่ดีแล้ว ได้อากาศอบอุ่นเพียงพอแล้ว เขาจะเจริญงอกงามแตกกิ่งก้านสาขา ให้ดอกให้ผลให้ร่มเงาอันร่มเย็น แก่นกกา อีกจำนวนมากมายมหาศาล และยังจะแผ่ขยายพันธุ์ที่ดี ออกไปอีกนับเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนต้น นี่แหละคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดของชีวิต ขอเจริญพร
เพราะทุกความผิดพลาดมักก่อเกิดเป็นบทเรียนที่ดีในการประคับประคองชีวิตอย่างมีสติ ความพลั้งเผลอ โดยวัยวุฒิและคุณวุฒิของสามเณรในวันนี้ จะเป็นอีกหนึ่งบทเรียนชีวิตที่จะช่วยบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความดีงามในจิตใจ ให้อย่างรากฝังลึก รอวันที่จะเบ่งบาน และเติบโตสู่ภายนอกอย่างแข็งแกร่ง โดยมีพระธรรมคำสอนจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระอาจารย์ผู้เปี่ยมด้วยเมตตา เป็นหลักยึดที่มั่นคง
วันตราย สุขี ทีฆายุโกภวะ ภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุ ขัง พลัง วุธาปายโนจัตตารโอ ธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ที่สำคัญก็คือวันนี้สามเณรเรานะ ก็จะอยู่ในภาวะที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยสัปดาห์แรกก็เป็นสัปดาห์ปรับตัว สัปดาห์ที่2นี่เป็นสัปดาห์ของการเรียนรู้นะ เขาจะเริ่มเรียนรู้ เรื่องของการอยู่กับศีล เพราะว่าที่เปลี่ยนแปลงสามเณรได้ญาติโยมคงจะแปลกใจว่า อะไรเปลี่ยนแปลงได้ นั่นก็คือว่าศีลนะ เพราะว่าศีล10 ข้อเนี่ย ถ้าปฏิบัติจริงๆแล้วสามเณรจะเป็นสำรวมยิ่งกว่านี้นะแต่วันนี้เนี่ยเพิ่งเป็นวันที่13ก็ค่อยๆดูกันต่อไป พุทธเจ้าได้สอน3ข้อคือว่าไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำของเณรทุกวันการปฏิบัติของเณรทุกๆอย่างเช่นว่าการ
หลังจากที่พระอาจารย์ได้จัดแบ่งการขึ้นเทศของสามเณรทั้ง 9 รูป โดยให้สลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปตามความพร้อม วันนี้ก็ถึงคิวของเณรแพลนแล้วล่ะครับ ที่จะขึ้นเทศธรรมะให้ผู้ที่มาร่วมทำบุญตักบาตรได้รับฟัง
ก็เณรองค์อื่นเทศก็เห็นแล้วก็บอก พูดได้ดีนะเอ๊ะแล้วเกิดถึงว่า สามเณรแพนลูกเราเทศนี่จะเป็นยังไงเนาะ
<laughs>
แบบจะมีสมาธินิ่งพอที่จะนั่งเทศให้ญาติโยมฟังได้ไหมอะไรเนี่ยคืออาจจะใจร้อนหรือว่าความที่เขาไม่มีสมาธิเนี่ยจะจำบทได้ไหมจะจำสิ่งที่เตรียมได้ครบไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ก็ถามว่า
ใช่ใช่ ครับใช่
วันก่อนคุณแม่มาก็ถามว่าเณรจะเทศเรื่องอะไรครับเขาบอกความกตัญญูอ้าวแล้วเณรจะทำได้ไหมก็คือมีความพยายามที่จะเทศให้เหมือนกับเพื่อนๆแต่คุณแม่ก็บอกว่า ก็ให้กำลังใจว่า สามเณรทำได้นะครับบอกว่าให้พยายามทำให้ดีที่สุดคือแบบคิดอะไรได้มาลูกก็เทศได้เลยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะฟังเขาเหมือนกันว่าเขาจะมีสมาธิในการนั่งเทศให้ญาติโยมฟังได้นานไหมอะไรอย่างเงี้ย
กราบถวายความเคารพพระอาจารย์ทุกรูปขอโอกาส เพื่อนๆพี่ๆสามเณรทุกรูป แล้วก็นะ และเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุก ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน
แม้โยมพ่อจะไม่ได้มาฟังเทศน์จากเณรแพลน แต่ดูเหมือนว่าการเทศน์ของเณรแพลนในวันนี้ก็สร้างรอยยิ้มให้ผู้ที่ได้มาร่วมบุญ และสร้างความภาคภูมิใจให้กับโยมแม่ได้ไม่น้อยเลยทีเดียวล่ะครับ
การรู้บุญคุณคน ส่วนความหมายของคำว่ากตเวที คือการตอบแทนผู้มีพระคุณ บุญคุณที่บุคคลที่เราควรตอบแทนพระคุณนั้นคือผู้มากมายเช่น คุณพ่อคุณแม่ ผู้ให้กำเนิดและเลี้ยงดูเรามาจนตลอด เติบโตมาได้จนทุกวันนี้ สิ้นสุดในการเล่าธรรมะ คุณครูผู้อบรมสั่งสอนให้เรามีความรู้คุณธรรม การตอบแทนบุญคุณควรทำเมื่อเรามีโอกาส และเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ เราควรตอบแทนบุญคุณของท่าน ไม่ใช่ว่าท่าน จากเราไปแล้วมาเสียใจที่ยังไม่ได้ทำอะไรให้ท่านเลย เมื่อ ก่อนพ่อแม่สามารถเลี้ยงดูลูกได้เป็น10 คน แต่ตอนนี้ลูกบางคนไม่สามารถเลี้ยงพ่อแม่ได้ ดูแล้วมันน่าเศร้าใจ เณรก็ได้ตอบแทนพระคุณของพ่อแม่โดยการตั้งใจศึกษาพระธรรม สิ้นสุดใน ที่สุดการเล่าธรรมะเรื่องความกตัญญูกตเวทีนี้ขอให้ โยมทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง อายุวัณโณสุขังพลังเจริญพรนะโยม
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ สังฆทานานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสังคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชตุ
หลับตา โยโย่หลับตาหลับตา
สัพเพปุเรติสังกปาจันโทปรณโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพเพ
ติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสสะนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังพลัง
และที่น่าปลาบปลื้มใจไปมากกว่านั้น ก็คือวันนี้สามเณรทุกรูปต่างก็ช่วยกันเก็บสำรับ กระโถน เสื่อรองนั่ง และเก้าอี้ที่ญาติโยมมานั่งฟังเทศน์กันอย่างแข็งขัน
ต่อจากนี้ไปเราจะได้ทำวัดสวดมนต์ทุกคนยืดตัวตรงพนมมือขึ้นเพื่อตั้งสติก่อนที่จะสวดมนต์ว่าตามพระอาจารย์เจริญมนต์ให้มาก
เจริญมนต์ให้มาก
ถ้าไม่อยากกังวล
ถ้าไม่อยากกังวล
หัวใจมีมนต์
หัวใจมีมนต์
ความกังวลไม่มี
ความกังวลไม่มี
เจริญมนต์ให้มาก
เจริญมนต์ให้มาก
ถ้าไม่อยากยากจน
ถ้าไม่อยากยากจน
หัวใจมีมนต์
หัวใจมีมนต์
ความยากจนไม่มี
ความยากจนไม่มี
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ